โหยวันนี้ฝนตกหนักมากค่ะท่านผู้ชม ดูนะคะ มีใบไม้ใบอะไรปลิวเข้าไปหมดเลย
ประตูมันสั่นอะ โอ
ไม่ใช่ปลิวเข้าไปหมด
้ ไม่เห็นตึกเลยอ่ะ
ปลิว ตอนนี้นะคะ สาทรสีลมขณะนี้เวลากี่นาฬิกา
เออ
น่าจะสิบเจ็ด
ห้าโมง
สิบเจ็ดนาฬิกา โอ้โห
ห้าโมง
โอ้โห
โว้
ลูกสาวตื่นเต้น ทำไม หนักมาก ฝนตกหนักมาก แล้วเราก็โชคดี
มามาตากผ้าไม่ได้
อืม แล้วเราก็โชคดี แต่ว่าเราตากข้างในได้ แต่ว่าเราโชคดีที่เรามาถึงบ้านก่อนฝนตกแค่นิดเดียวอะค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ ติดอยู่ที่โรงเรียนแน่ๆ
เนาะ
เพราะว่าเราไม่มีรถ เรามีรถแต่เราขับรถไม่เป็น
มามาซื้อ ก็มามาไม่ใช่คนขับ
อ้าว ก็หม่าม้าไม่ใช่คนขับ
ก็มามาไม่ขับรถ ถ้ามามาขับรถแล้วชนกระถางต้นไม้
ใช่ โอ้โห ดูนะคะ ฝนตกหนักมาก เมื่อเช้าก็ตกหนักไปแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ตกหนักอีกช่วงเย็น